ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมไม่ขอคบไม่ไหวนะครับผมคนแบบนี้คบไม่ได้โอ้โหอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี เราเห็นเราได้ดีไม่ได้เลย นะผมเราทำดีอะไรอยากได้ของเราโอ้โหคนแบบนี้ไม่คบ ชาวราศีเมษไม่คบคนแบบนี้ นะครับมันคือปีศาจหมู่มารนางมันคือคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนแบบนี้เราไม่คบ นะครับผมโชคชะตาของท่านเป็นยังไงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชาวราศีเมษเป็นคนยังไงครับผมตั้งใจศึกษาเล่าเรียนไง ครับผมแต่พอคนมันเห็นเราเก่งเนี่ยโอ้โหมันเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่า ครับผมแต่ราศีเมษถ้าเจอแบบนี้ท่านจะไปทนคบทำไมไม่ต้องไปให้มัน ครับผมยิ่งให้ยิ่งได้จริงครับให้คนที่ดีนะแต่ถ้าให้คนไม่ดีอย่าไปให้ครับผมให้แล้วมันด่าเราด้วย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชาวราศีเมษไม่คบกับคนแบบนี้ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง Wheel of Fortune แปลว่าดวงชะตากำลังจะเปลี่ยน หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาฉันไม่อยู่กับคนแบบนี้ คนแบบนี้คนอิจฉา เราไม่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเลือกคนที่จะให้ดีกว่า การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์พระราชาส่งมอบถ้วยทองเปรียบเสมือนถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งไพ่ที่ดี ท่านจะได้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบปักลงมาเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายเพราะดวงนี้มันมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด The Hermit บังเกิดขึ้นในโชคชะตาได้วางแบบแผนปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้แก่ท่านท่านจะเห็นคนหนทางสว่างเห็นหนทางว่าคนไหนน่าคบคนไหนไม่น่าคบ คนแบบนี้นี่นะท่านให้มันไปนะ มันด่าท่านด้วย นะผมมันเหยียบย่ำท่านด้วยคนแบบนี้จะไปให้มันเหรอ โอ้อย่าไปให้มัน สามเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสามถ้วยทองมันเกิดขึ้นสี่ถ้วยทองมันเกิดขึ้นลื่นเริงสังสรรค์มีความสุข ชาวราศีเมษสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าลื่นเริงสังสรรค์สี่ไม้เท้า ตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ครับผมสังเกตในโชคชะตาดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะละพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองสำคัญมากครับผมไม่ส่งมอบไม่ได้ ครับด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านต้องส่งมอบเรื่องราวต่างๆครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคุ้นคิดคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้เพราะฉะนั้นต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ได้รับโอกาสทองแน่นอนไม่คบคนแบบนี้อย่าไปคบ คบเฉพาะคนดีเท่านั้น ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ ครับท้ายคลิปรับฟังคำทำนายของชาวราศีเมษนะครับ ครับต่อกันยาวๆนะครับจะเกิดอะไรขึ้น
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ เมื่อแสงแรกของเดือนนี้ส่องประกายมายังชาวราศีเมษ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าจะเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจน หากเปรียบเทียบกับฤดูกาลเดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝน สู่ฤดูแล้ง ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มแจ่มใส และมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นนักสู้โดยธรรมชาติ เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเก็บเกี่ยวผลจากความพยายามที่ผ่านมา ด้านการงานและอาชีพ บรรยากาศในสถานที่ทำงานของชาวราศีเมษเดือนนี้ เปรียบเสมือนสนามรบที่คุณกำลังจะได้รับชัยชนะอย่างสวยงาม หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือความกดดันจากหน้าที่การงาน ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หากคุณเป็นพนักงานประจำ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแสดงความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด โปรเจกต์ที่คุณได้วางแผนไว้ในช่วงต้นปี อาจจะเริ่มให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ลูกค้าเริ่มตอบสนองในทางบวก ยอดขายเพิ่มขึ้น และผู้บังคับบัญชาเริ่มมองเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้น หรือหากคุณทำงานในสายงานเทคนิค โซลูชันที่คุณคิดค้นขึ้นมา อาจจะช่วยแก้ปัญหาใหญ่ของบริษัทได้ทำให้คุณกลายเป็นบุคคลสำคัญในองค์กร สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นผู้ประกอบการหรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เปรียบเสมือนลมใต้ปีก ที่จะพาธุรกิจของคุณบินสูงขึ้นไปอีกระดับ ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยติดขัด อาจจะเริ่มไหลลื่นอีกครั้ง พาร์ทเนอร์ทางธุรกิจใหม่ๆ อาจจะเข้ามาในชีวิต หรือลูกค้ารายใหญ่ที่รอคอยมานาน อาจจะตัดสินใจลงทุนกับคุณในที่สุด ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นเจ้าของร้านอาหาร ลูกค้าอาจจะเริ่มแชร์รีวิวดีๆในโซเชียลมีเดียทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือหากคุณทำธุรกิจออนไลน์ อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆ อาจจะเริ่มเข้าข้างคุณทำให้สินค้าของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จที่จะมาถึงในเดือนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองเฉยๆ ชาวราศีเมษจำเป็นต้องรักษาพลังงานแห่งความมุ่งมั่น และไม่หยุดนิ่ง เปรียบเสมือนนักกีฬาที่ใกล้จะถึงเส้นชัย ต้องเร่งความเร็วในช่วงท้าย แทนที่จะชะลอตัวลง การมีจิตใจที่เปิดกว้างต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ อาจจะมีโอกาสได้เข้าอบรม หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตในอนาคต ด้านการเงินและการลงทุน กระแสเงินสดของชาวราศีเมษเดือนนี้ เปรียบเสมือนลำธารที่เริ่มไหลเชี่ยวขึ้น หลังจากที่แห้งแล้งมาระยะหนึ่ง รายได้จากแหล่งหลักเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น และที่น่าแปลกใจคือ รายได้เสริมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาด้วย หากพิจารณาจากมุมมองของการลงทุน เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิต ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ อาจจะเริ่มให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นที่คุณซื้อไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปี อาจจะขยับตัวในทางบวก หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เคยคิดว่าไม่มีความเคลื่อนไหว อาจจะมีคนสนใจเข้ามาดูและเจรจาราคาสำหรับชาวราศีเมษที่ชอบการลงทุนแบบเสี่ยงสูง เดือนนี้ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้ว่าดวงการเงินจะเป็นไปในทางบวก แต่การตัดสินใจลงทุนที่เร่งรีบเกินไป อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด เปรียบเสมือนคนขับรถที่เห็นสีเขียวแล้วเหยียบคันเร่งแรงเกินไป อาจจะเสียหลักได้ การศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ จะเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุด รายจ่ายในด้านความจำเป็นพื้นฐานจะมีเสถียรภาพ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงคุณภาพชีวิต เช่นการซ่อมแซมบ้าน การเปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือการลงทุนในด้านสุขภาพ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้แม้จะเป็นเงินออก แต่จะเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า เปรียบเสมือนการซื้อเมล็ดพันธุ์ดีๆมาปลูก แม้จะต้องจ่ายเงินในตอนแรก แต่จะได้ผลผลิตที่ดีในอนาคต การออมเงินในเดือนนี้จะเป็นไปได้มากขึ้น เนื่องจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นและการควบคุมรายจ่ายที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความสำเร็จทางการเงินที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความประมาทในการใช้จ่าย การวางแผนการเงินระยะยาว และการสร้างกองทุนฉุกเฉิน จะเป็นสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงในช่วงนี้ ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสด เดือนนี้เปรียบเสมือนฤดูใบไม้ผลิของความรัก ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มงามขึ้นและเบ่งบาน โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลังของเดือน ที่พลังงานแห่งความรักจะเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับ การพบปะผู้คนใหม่ๆ อาจจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ยกตัวอย่างเช่น ระหว่างการเดินทางไปทำงาน การซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต หรือแม้กระทั่งในลิฟต์ของอาคารสำนักงาน ความบังเอิญเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การสนทนาที่น่าประทับใจ และค่อยๆ พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีเมษที่ใช้แอปหาคู่ หรือโซเชียลมีเดีย อาจจะได้รับข้อความหรือการตอบกลับที่ทำให้ใจเต้นแรงขึ้นอีก สิ่งที่น่าสนใจในเดือนนี้คือ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษอาจมีบุคลิกภาพที่แตกต่างจากแบบอย่างที่เคยชอบ หากเมื่อก่อนคุณชอบคนที่เงียบๆเก็บตัว เดือนนี้อาจจะหลงใหลในคนที่ร่าเริงและชอบสังคม หรือหากเคยชอบคนที่เป็นศิลปิน เดือนนี้อาจจะประทับใจในคนที่เป็นนักธุรกิจ หรือมีความคิดเชิงตรรกะ การเปิดใจให้กว้างและไม่ยึดติดกับแบบแผนเดิมๆ จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จทางความรัก ความมั่นใจในตัวเองของชาวราศีเมษจะเปล่งประกายออกมาได้อย่างโดดเด่นในเดือนนี้ เปรียบเสมือนดาวดวงสว่างที่ส่องแสงในท้องฟ้าราตรี ความสำเร็จในด้านการงานและการเงิน จะทำให้คุณมีออร่าที่ดึงดูดใจ คนรอบข้างจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางบวกนี้ และอาจจะมีคนที่เคยรู้จักมาก่อน เริ่มมองคุณในมุมมองใหม่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษที่มีคู่ในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดี ดอกไม้เริ่มบานสะพรั่ง และบรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีความตึงเครียด หรือความไม่เข้าใจกันบ้าง ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเรียบร้อยและกลมกลืนมากขึ้น การสื่อสารระหว่างคู่รักจะราบรื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คำพูดที่เคยเป็นเหมือนดาบสองคมที่ทำร้ายกัน ตอนนี้กลับกลายเป็นสะพานเชื่อมใจที่ช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่เคยทะเลาะกันเรื่องการใช้เงิน ตอนนี้อาจจะหาข้อจุดถึงได้ ด้วยการนั่งคุยกันอย่างเปิดเผยและจริงใจ หรือปัญหาเรื่องการแบ่งเวลาให้กัน ที่เคยเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง ก็อาจจะหาวิธีแก้ไขที่ทั้งคู่พอใจได้ กิจกรรมร่วมกันที่เคยต้องเลื่อนหรือยกเลิกมาเรื่อยๆ เดือนนี้อาจจะมีโอกาสได้ทำกันในที่สุด การเดินทางไปเที่ยวในที่ที่ทั้งคู่ใฝ่ฝัน การไปดูหนังที่รอกันมานาน หรือแม้กระทั่งการทำอาหารมื้อพิเศษให้กันกิน สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความใกล้ชิด และสร้างความทรงจำดีๆ ระหว่างคู่รัก สำหรับคู่รักที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น การแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการวางแผนครอบครัว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการหาข้อสรุปที่ทั้งคู่พอใจ ความมั่นคงทางการเงินที่เพิ่มขึ้น จะช่วยให้การตัดสินใจเหล่านี้ง่ายขึ้น และทำให้มองเห็นอนาคตร่วมกันได้ชัดเจนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในด้านต่างๆของชาวราศีเมษอาจจะทำให้เกิดความภูมิใจในตัวเองมากเกินไป จนลืมให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่รัก การรักษาสมดุลระหว่างความสำเร็จส่วนตัว กับความสัมพันธ์รัก จะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องระวัง การแสดงความขอบคุณและชื่นชมคู่รักที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง จะช่วยให้ความรักแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สรุปภาพรวม เดือนนี้เปรียบเสมือนบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสสำหรับชาวราศีเมษทุกด้านของชีวิตดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ความสำเร็จที่จะมาถึงนั้นต้องอาศัยความพยายามอย่างต่อเนื่อง และการรักษาสมดุลในทุกๆด้าน การเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และการใช้ปัญญาในการตัดสินใจ จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชาวราศีเมษใช้ประโยชน์จากพลังบวกในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่ ความใจเย็นและไม่หลงลืมตัวเองเนี่ยท่ามกลางความสำเร็จ จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่สำคัญ จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง แต่อย่าลืมความถ่อมตัวและใส่ใจคนรอบข้าง เพราะความสำเร็จที่แท้จริงคือ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นพร้อมกับความสุข และความสมหวังในทุกมิติของชีวิต
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานของชาวราศีเมษจะเปล่งประกายอย่างเต็มที่ เสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงทองอร่ามในยามเช้าตรู่ คุณจะรู้สึกเหมือนนักรบที่ได้รับพลังใหม่ หลังจากการพักผ่อนอย่างเพียงพอ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า ดวงชะตาในเดือนนี้ส่งสัญญาณให้เห็นว่า ชาวราศีเมษจะได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวคิด วิธีการทำงาน หรือแม้กระทั่งมุมมองต่อชีวิต เหมือนกับใบไม้ที่เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง คุณจะค่อยๆ ปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่อย่างงดงาม ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษต้องใช้ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ เสมือนนักแก้ปัญหาที่ต้องผ่านด่านที่ซับซ้อนและน่าท้าทาย คุณจะพบว่าตัวเองมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม และสามารถนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไป สัปดาห์แรกของเดือนจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเหมือนนักสำรวจที่เพิ่งค้นพบดินแดนใหม่ มีโครงการหรืองานใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต อาจเป็นการได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น หรือได้รับเชิญให้เข้าร่วมทีมงานที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาด คุณอาจได้รับโอกาสนำเสนอแคมเปญใหม่ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัท หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจได้รับเชิญให้พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนแบบใหม่ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่พลังงานการทำงานของคุณ เปรียบเสมือนกังหันลม ที่หมุนเร็วในวันที่ลมแรง คุณจะมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นอย่างสูง สามารถจัดการงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม ควรระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นนี้ กลายเป็นความเร่งรีบจนขาดการคิดทบทวน ช่วงปลายเดือนจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าพอใจ เหมือนนักสวนที่เก็บเกี่ยวผลไม้หวานหลังจากการดูแลอย่างเอาใจใส่ คุณจะได้รับการยอมรับในผลงานที่ทำ อาจเป็นการได้รับคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชา การได้รับรางวัลหรือสิทธิพิเศษ หรือแม้กระทั่งการเลื่อนตำแหน่ง สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการขยายกิจการหรือลงทุนใหม่ แต่ควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ เพราะความหุนหันพลันแล่นอาจนำมาซึ่งปัญหาที่ไม่คาดคิด ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการเดินทางบนถนนที่มีทั้งทางเรียบและทางโค้ง ชาวราศีเมษจะพบว่าสถานการณ์ทางการเงินมีการผันผวนบ้าง แต่โดยรวมแล้วมีแนวโน้มในทิศทางที่ดี เสมือนเรือที่แล่นผ่านคลื่นลูกใหญ่ แต่ก็สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้สำเร็จ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด เช่นการซ่อมแซมบ้าน การซื้อของใช้จำเป็นที่เสียหาย หรือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ เหมือนเมฆฝนที่มาเยือนอย่างกระทันหัน แต่หลังฝนก็จะมีแสงแดดส่องใส เพราะคุณจะหาวิธีจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างฉลาด กลางเดือนจะเป็นช่วงที่โอกาสในการเพิ่มรายได้เริ่มปรากฏชัดขึ้น อาจมาจากการทำงานพิเศษ การขายของที่ไม่ใช้แล้ว การลงทุนระยะสั้นที่ให้ผลตอบแทนดี หรือการได้รับเงินที่ค้างชำระมานาน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีทักษะในการถ่ายภาพ คุณอาจได้งานถ่ายภาพงานแต่งงานที่ให้รายได้ดี หรือหากคุณเก่งการทำอาหาร อาจมีคนสั่งอาหารจากคุณเป็นจำนวนมาก สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรศึกษาตลาดอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ เหมือนนักล่าที่ต้องสังเกตพฤติกรรมของเหยื่อก่อนจับ หลีกเลี่ยงการลงทุนแบบเสี่ยงสูง หรือการฟังข่าวลือ แต่หากมีโอกาสลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้และประสบการณ์ ก็ไม่ควรปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่การเงินเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น คุณจะรู้สึกเหมือนนักเดินเชือกที่หาจุดสมดุลได้สำเร็จ รายรับและรายจ่ายอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม และอาจมีเงินเหลือเก็บได้บ้าง ควรใช้โอกาสนี้วางแผนการเงินระยะยาว และเริ่มสร้างกองทุนฉุกเฉิน ด้านความรักและความสัมพันธ์ ด้านความรักในเดือนนี้จะเป็นเหมือนละครรักที่มีทั้งฉากหวานซึ้งและฉากตื่นเต้น ชาวราศีเมษจะได้สัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความประหลาดใจ หรือแม้กระทั่งความท้าทายในความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่โอกาสในการพบรักแท้มีสูงมาก เหมือนดวงดาวที่เรียงตัวกันในลักษณะที่เอื้ออำนวย คุณจะมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจมีคนที่คุณไม่เคยสนใจมาก่อนเริ่มส่งสัญญาณให้สังเกต อาจเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนในกลุ่มออกกำลังกาย หรือคนที่คุณพบเจอในกิจกรรมประจำ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณชอบดื่มกาแฟที่ร้านประจำ บาริสต้าคนใหม่อาจเริ่มจำชื่อคุณ และพยายามสนทนาด้วยทุกครั้งที่คุณไป หรือหากคุณเล่นกีฬาประจำ อาจมีสมาชิกใหม่ที่สนใจจะเล่นเป็นคู่กับคุณ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความรู้สึกเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนภาพที่เบลอเริ่มชัด คุณจะรู้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรกับคนที่เข้ามาในชีวิต และอีกฝ่ายก็เริ่มแสดงความรู้สึกออกมาชัดเจนขึ้นเช่นกัน อาจมีการนัดเดทครั้งแรก การสารภาพความรู้สึก หรือการได้รับของขวัญพิเศษที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ อย่างไรก็ตาม ควรระวังอย่าให้ความรักมาเร็วไป จนขาดการใช้เหตุผล เพราะชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจด้วยหัวใจมากกว่าสมอง ให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างถี่ถ้วนก่อน สำหรับคนมีคู่ หากคุณมีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณได้รับการทดสอบ และพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนโลหะที่ผ่านการหลอมรวมจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการโต้เถียงกันบ้าง อาจเป็นเรื่องการใช้เงิน การใช้เวลา หรือความคิดเห็นที่แตกต่างในเรื่องสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจอยากใช้เงินซื้อของที่จำเป็นสำหรับงานอดิเรก แต่คู่ของคุณคิดว่าควรเก็บเงินไว้ หรือคุณอยากไปเที่ยวกับเพื่อนในวันหยุด แต่คู่ของคุณต้องการให้อยู่บ้านพักผ่อนด้วยกัน กลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เริ่มหาจุดร่วม และวิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เหมือนคนสองคนที่กำลังเรียนรู้จังหวะการเต้นรำคู่ ในตอนแรกอาจเหยียบเท้ากันบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็จะเต้นได้ลงจังหวะ คุณจะเข้าใจกันมากขึ้น และหาวิธีการสื่อสารที่ดีขึ้น ปลายเดือนจะนำมาซึ่งความหวานซึ้งและความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน การตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน หรือการสร้างความทรงจำใหม่ที่จะอยู่ในใจไปนาน เช่นการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน การย้ายบ้านใหม่ หรือการเริ่มต้นโครงการร่วมกัน สำหรับคู่รักที่คิดว่าจะก้าวไปสู่การแต่งงาน เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะทั้งคู่จะมีความเข้าใจกันดี และพร้อมที่จะมุ่งไปในทิศทางเดียวกัน คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษควรเรียนรู้ศิลปะแห่งการสมดุล เหมือนนักกายกรรมที่ต้องฝึกฝนจนสามารถยืนบนลวดเชือกได้โดยไม่หกล้ม ความกระตือรือร้นและพลังไฟที่เป็นธรรมชาติของคุณจะเป็นจุดแข็ง แต่ควรผสมผสานกับความอดทน และการคิดทบทวนอย่างรอบคอบ อย่าลืมใส่ใจสุขภาพทั้งกายและใจ เพราะการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในเดือนนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดได้ หาเวลาออกกำลังกาย ทำสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อผ่อนคลาย สุดท้ายเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณ เพราะเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวดวงโชคส่องแสงให้กับชาวราศีเมษอย่างเต็มที่ เหมือนแสงแดดที่ส่องทะลุเมฆหมอกในตอนเช้านำมาซึ่งความอบอุ่นและความหวังใหม่